ซื่อสัตย์ กตัญญู รู้หน้าที่ สามัคคี มีความพอเพียง หลีกเลี่ยงอบายมุข ยินดีต้อนรับสู่ โรงเรียนบ้านโคกพระ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสอง ตั้งอยู่หมู่ที่สี่ บ้านโคกพระ ตำบลหนองพวง อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา เขตบริการของโรงเรียนจำนวน สี่ หมู่บ้านคือ บ้านโคกพระหมู่สี่ หมู่เก้า บ้านน้อยหมู่ที่สิบสาม บ้านโนนทอง ตะกุดขี้เหล็ก ตำบลลำมูล อำเภอโนนสูง มีเนื้อที่ สิบเอ็ด ไร่ สามงาน เก้าสิบสี่ ตารางวา ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น เก้าสิบหก คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสอง คน บริหารงานโดยนายชินกรเกษสิริ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกพระ ความสำคัญของผลงานนวัตกรรม พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ได้ทรงพระราชทานพระบรมราโชบายด้านการศึกษา เพื่อมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียนสี่ด้าน คือ ผู้เรียนมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีงานทำ มีอาชีพ และเป็นพลเมืองที่ดี โรงเรียนบ้านโคกพระ มีพื้นที่ติดกับแม่น้ำมูล และนักเรียนสามารถเรียนรู้เกี่ยวกับการพัฒนา การจัดการที่ยั่งยืนสำหรับพื้นที่ใกล้แม่น้ำ เพื่อการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติอย่างมีความรับผิดชอบ การใช้แม่น้ำมูลเป็นแหล่งเรียนรู้ ช่วยให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับธรรมชาติและสังคม พร้อมทั้งกระตุ้นให้เกิดความรับผิดชอบต่อการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรมท้องถิ่น โรงเรียนบ้านโคกพระจึงได้ตระหนักถึงเหตุผลและความสำคัญดังกล่าว จึงได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ มาสู่การปฏิบัติ นำไปสู่กระบวนการจัดการศึกษาและพัฒนารูปแบบนวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ภายใต้ชื่อผลงาน โครงการการเลี้ยงปลาในกระชัง วัตถุประสงค์ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับผู้เรียนและผู้ที่สนใจในการเลี้ยงปลาในกระชัง สอง เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ มีทักษะกระบวนการในการเลี้ยงปลา และสามารถนำไปประกอบอาชีพได้ในอนาคต โรงเรียนบ้านโคกพระได้จัดกิจกรรมโครงการพัฒนาหลักสูตรทักษะอาชีพเพื่อการมีงานทำ จนนำไปสู่ความสำเร็จ และกลายเป็น Best Practice เรื่อง โครงการการเลี้ยงปลาในกระชัง โดยนำเอากระบวนการ พี ดี ซี เอ ขั้นตอนที่หนึ่ง P Plan คือการวางแผน มีการประชุมผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเพื่อขออนุมัติโครงการ กำหนดแนวทางการดำเนินงาน จัดทำโครงการ และมีการแบ่งหน้าที่ผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจน ขั้นตอนที่สอง Do คือการปฏิบัติตามแผน มีการจัดเตรียมบ่อเพื่อเลี้ยงปลา เตรียมน้ำให้มีค่า พี เอช ที่เหมาะสมกับการเลี้ยงปลา ดำเนินการคัดเลือกพันธุ์ปลาและปล่อยลูกปลาลงเลี้ยง ขั้นตอนที่สาม C Check คือการตรวจสอบ มีการตรวจสอบและติดตามผลการดำเนินโครงการ ขั้นตอนที่สี่ A Act คือการปรับปรุงการดำเนินการ มีการสรุปรายงานผลการดำเนินโครงการและสรุปรายรับรายจ่าย ผลการดำเนินงาน จากผลการดำเนินโครงการ นักเรียนโรงเรียนบ้านโคกพระ ร้อยละเก้าสิบ ได้เข้าร่วมโครงการพัฒนาทักษะอาชีพ โครงการการเลี้ยงปลาในกระชัง ครูและบุคลากรในโรงเรียน ได้จัดทำโครงการการเลี้ยงปลาในกระชัง โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง โดยมีครูคอยให้คำปรึกษาแนะนำ โรงเรียนมีนักเรียน ครูและบุคลากรที่มีคุณภาพ และสร้างชื่อเสียงจากโครงการพัฒนาทักษะอาชีพ โครงการการเลี้ยงปลาในกระชัง ทำให้โรงเรียนมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของชุมชนเพิ่มมากขึ้น พ่อแม่ผู้ปกครองให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีในการจัดกิจกรรม เช่น ให้ความรู้ ให้การสนับสนุน และให้คำแนะนำในการคัดเลือกพันธุ์ปลา ปัจจัยความสำเร็จ หนึ่ง โรงเรียนเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับนักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษาและบุคคลภายนอกได้ สอง นักเรียนมีทักษะ มีความรู้กระบวนการในการเลี้ยงปลา และสามารถนำไปประกอบอาชีพในอนาคตได้ บทเรียนที่ได้รับจากการผลิตและการนำผลงานไปใช้ จากการดำเนินโครงการพัฒนาทักษะอาชีพ โครงการการเลี้ยงปลาในกระชัง ของนักเรียนโรงเรียนบ้านโคกพระ สามารถพัฒนาทักษะกระบวนการทางการคิด การแก้ปัญหาในการทำงาน การเผยแพร่ การได้รับการยอมรับ รางวัลที่ได้รับ นำผลงานไปเผยแพร่ทั้งในและนอกโรงเรียน เช่น เผยแพร่ในอินเทอร์เน็ต เพจ เฟซบุ๊ก โรงเรียนบ้านโคกพระ เว็บไซต์โรงเรียนบ้านโคกพระ การได้รับการยอมรับ โรงเรียนเป็นแหล่งเรียนรู้ให้แก่นักเรียน ครูและบุคลากรภายนอกที่สนใจ